มา สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน <coughs> มากินข้าวเช้ากับบ๋อมบ่าวภูไท <coughs> ก็นั่งเบิ่งข่าวไป กินเป็นบรรยากาศไปเรื่อยๆ พี่น้อง นั่งเบิ่งข่าวเช้า กินข้าวกับต้มจืด ผัดหมูใส่กะเพรา กะเพราผัดกะเพราหมูปลาหมึกพี่น้อง รวมกัน ผัดกะเพรารวมก็ว่าได้ เป็นข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง ฮะ นั่งกินข้าว เบิ่งข่าวสารบ้านเมืองไปนำพี่น้อง หอมอีหลีเลยพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์บ๋อมบ่าวภูไทคือเก่า บ่กินให้มันยาก ติดตามข่าวสารบ้านเมือง ข่าวพวกบงพวกบอส พวกทนงทนายคือเก่าพี่น้อง เบิ่งข่าวยามเช้ามีแต่ข่าวฆ่ากันยิงกัน ยาบ้ามันระบาดบ่ กินแต่กงแต่ก้อย เปลี่ยนหันมากินข้าวสวย <coughs> ข้าวเช้า ข้าวเจ้าจักมื้อเนาะ เพื่อพี่น้องเบื่อ
น้องเขาบอกว่ามันคือแป้ง นี่เป็นสารเสพติด ก็ถูกดำเนินคดีครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบผสมหรือว่าแบบเพียวก็แล้วแต่นะครับ มีเฮโรอีนอยู่เนี่ย มีเศษด้วยนะครับ ดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
ส่วนที่จังหวัดอ่างทอง ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองและก็สาธารณสุขเนี่ย ไปล่าไปจับคนลักลอบขายยาเถื่อนให้กับกลุ่มวัยรุ่น ขายยาเถื่ ที่ว่าเนี่ยมันเอาไปเป็นส่วนผสมของ4 คูณ 100นะครับแต่เขาสืบต่อมาก็เลยไปจับนะฮะเมื่อตอนเที่ยงของเมื่อวานเนี่ยเขาไปจับที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ที่ 3ตำบลศาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนื่องจากสืบทราบว่าบ้านหลังนี้มีการลักลอบค้ายาเถื่อนมาอย่างนั้นเถอะนี่นะครับไปจับนางสาวเอก็แล้วกันนะครับนามสมมติอายุ 22 ปีพบว่าเนี่ยได้กระทำความผิดลักลอบขายยาเถื่อนให้กับเด็กวัยรุ่นเอาไปผสมสารเสพติดชนิด4 คูณ 100ไอ้ยาเถื่อนที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ยาแก้แพ้ยาแก้ไอยาแคปซูลเขียวเหลืองนี่นะครับซึ่งคนขายเนี่ยไม่ใช่
ของเขา ผสมยา4 คูณ 100
ไม่ใช่เภสัชกรจะไปขายได้ยังไงนะครับซึ่งยาเถื่อนที่ว่าเนี่ยเด็กๆวัยรุ่นเอาไปผสมสารเสพติดชนิด4 คูณ 100นี่นะครับเขาไปจับนะแล้วก็นางสาวเอก็ให้การรับสารภาพเขาเลยเอาตัวเขาไปของกลางส่งพนักงานสอบสวนนะครับมีความผิดนั้นจำโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ไปที่ฉะเชิงเทราค่ะไฟไหม้แคมป์คนงานไฟมันไหม้แล้วมันก็ลุกลามไปห้องครัวไปโดนกับถังแก๊สถังแก๊สก็ระเบิดแรงความเสียหายสามหลังด้วยกันนะคะนี่เป็นแคมป์คนงานจุดนี้อยู่พื้นที่ฉะเชิงเทรานะคะตำบลวังเวียนอำเภอแปลงยาวค่ะ คือการควบคุมเหตุก็เป็นไปด้วยความยากลำบากคุณผู้ชมดูสิลมมันแรงมากค่ะแล้วบ้านพักคนงานส่วนใหญ่ก็เป็นไม้ด้วยก็เลยลุกลามไปอย่างรวดเร็วนะคะ เสียหายก็มีแคมป์คนงานสามคูหารถกระบะหนึ่งคันจักรยานยนต์พ่วงข้างหนึ่งคันแต่ที่น่าสงสารน่าเวทนาเพราะว่าไก่ชนเกือบ10 ตัวมันถูกไฟคลอกไปด้วยค่ะสุดท้ายนี้ไก่ย่างเตรียมตายคาจุดไปเลย ส่วนทีวีตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าก็เสียหายไปด้วยค่ะคนงานบอกว่าตอนนั้นเห็นนาทีที่ไฟไหม้เลยตกใจมากทำอะไรไม่ถูกพอไฟไหม้ปุ๊บเสียงระเบิดบึ้มก็ตามมาไปฟังหน่อยนะคะเสียงของเจ้าของห้องเข้ามา
รถคันนี้คือรถของพี่ที่ไหม้อยู่เนี่ย อยู่จอดอยู่ที่หน้าห้องเห็นไหม
ข้าวไฟไหม้
เสียหายหมดเลยทุกอย่างเลย กำลังไปทำงานอยู่เนี่ยนะแล้วเลยโทรมาแจ้งบอกพี่ว่าไฟไหม้
แซ่บครับพี่น้อง บ่ได้กินโดน
นะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ร้องไห้บอกว่าเอาอะไรมาไม่ได้เลยแม้แต่ชีวิตตัวเองเนี่ยก็ไหม้ไปด้วยค่ะ เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะแล้วมันก็ลุกลามไปในห้องครัวไประเบิด
ครับ สิ่งข่าววันนี้นะครับ
เอา พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้กินข้าวอิ่มส่ำนี้ อ่ะ พี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ เดี๋ยว